สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Pilot Test Channel นะครับ ประจำวันที่ ห้า มกราคม หกห้า นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอเฉลยคลิปที่อัปโหลดลงไปเมื่อวานนะครับ คู่ของวิมบอลทาวกับทูโรซิตี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่า win นะครับ เมื่อวานก็มี สี่ ประตูในครึ่งแรกนะครับ เสมอ สองประตูสองครึ่งแรกเลยนะครับ แล้วก็ก่อนจบเกมเป็นทูโรซิตี้นะครับ บุกมาชนะวิมบอลทาว สี่ประตูสามนะครับ ก็สำหรับสกอร์สูงครึ่งแรกก็ win ไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีฟุตบอลหนึ่งคู่นะครับ ก็เป็นฟุตบอลตุรกีนะครับซุปเปอร์คัพนะครับ ก็เป็นการพบกันระหว่างเบซิกตัส เจ เค กับอันตยาสปอร์นะครับ ก็เตะกันเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาเริ่มจากการดูสถิติของทั้งสองทีมนะครับ โดยเบซิกตัสกับอันตยาสปอร์เนี่ยเคยเจอกัน สิบ นัดหลังสุดเนี่ยมีสกอร์ในครึ่งแรก สิบ นัดเลยนะครับ แล้วก็มีการการันตี สอง ประตูนี่สิบ จาก สิบ นัดเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นสถิติในการเจอกันค่อนข้างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ เหมาะกับการจับฟุตบอลคู่นี้มาเล่นสกอร์สูงครึ่งแรกนะครับ มาดูผลงานของทั้งสองทีมนะครับ เบซิกตัสเนี่ยมีสกอร์ในครึ่งแรกเนี่ยแปดเกมจากสิบเกม แล้วก็การันตีกันมีสองประตู แปด เกมจากสิบ เกมนะครับ ส่วนของอันตยาสปอร์เนี่ยสิบนัดหลังสุดเนี่ยมีสกอร์ในครึ่งแรก แปด เกมจาก สิบ เกม แล้วก็การันตีกันมี สอง ประตู เก้า เกมจาก สิบ เกม จะเห็นได้ว่าจากสถิติของทั้งสองทีมทั้งการเจอกันหรือผลงานส่วนตัว มีผลงานทั้งสองทีมนี่ค่อนข้างดีในเรื่องของการทำสกอร์นะครับ คู่นี้จึงมีต้นทุนนะในเรื่องของสถิตินะนำไปก่อนนะครับ ต่อไปเป็นประเด็นสำคัญเรื่องของราคา ราคาเปิดมาที่ให้เบซิกตัสต่ออันตยาสปอร์ครึ่งลูก จ่ายน้ำให้เบซิกตัส ศูนย์จุดแปดศูนย์ จ่ายน้ำให้อันตยาสปอร์ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ราคาพูตอนเปิด จ่ายให้เบซิกตัส หนึ่งจุดแปดศูนย์ ราคาพูเสมอเต็มเวลา สามจุดเจ็ดห้า แล้วก็จ่ายให้ทีมเยือนอันตยาสปอร์ สามจุดแปดศูนย์ ราคาพู หนึ่งจุดแปดศูนย์ ของบอลที่ต่อครึ่งลูก จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดศูนย์ เป็นราคาพูของหน้าบอลต่อที่จะสามารถชนะราคานี้ไปได้ ราคาพูเสมอเต็มเวลา สามจุดเจ็ดห้า เป็นราคาพูที่สนับสนุนอยู่ในหน้าบอลต่อ หรือสนับสนุนของบอลที่จะมีสกอร์ ราคาพูของหน้าบอลรองจ่าย สามจุดแปดศูนย์ เป็นราคาพูที่บ่งบอกว่าอันตยาสปอร์ทีมเยือนมาสู้แน่นอนนะครับ จากราคาพูตอนเปิดเราจะการันตีการมีหนึ่งประตูจากเบซิตัสเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปมาดูในเรื่องของราคาไหล ราคาไหลยังต่อที่ครึ่งลูกเหมือนเดิม จ่ายน้ำให้เบซิตัส ศูนย์จุดเก้าสาม จ่ายน้ำให้อันตยาสปอร์ ศูนย์จุดแปดแปด พูตอนไหลจ่ายให้เบซิตัส หนึ่งจุดแปดห้า พูเสมอเต็มเวลา สามจุดหกศูนย์ แล้วก็ราคาพูของหน้าบอลรองอันตยาสปอร์จ่ายให้ สามจุดห้า ศูนย์ ราคาพู หนึ่งจุดแปดห้า ของบอลที่ต่อครึ่งลูกจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าสาม เป็นราคาพูของหน้าบอลต่อที่อยู่ในเรทใกล้เคียงที่จะสามารถชนะราคานี้ไปได้ ใกล้เคียงนะครับ ยังไม่สามารถชนะราคาได้ เรทที่จะชนะ ราคานี้ไปได้คือราคาพูจ่ายที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ถึง หนึ่งจุดแปดสาม เท่านั้นเอง ราคาพูเสมอเต็มเวลาจ่าย สามจุดหกศูนย์ เป็นราคาพูที่สนับสนุนอยู่ในหน้าบอลต่อ หรือสนับสนุนของบอลที่จะมีสกอร์ ราคาพูของหน้าบอลรองจ่าย สามจุดห้าศูนย์ ถ้ามาดูราคาพูเสมอเต็มเวลากับราคาพูหน้าบอลรอง จะเห็นได้ว่ามีการจ่ายน้ำที่น้อยลง บ่งบอกว่า วันนี้อัตยาสปอร์ บุกมาสู้จากราคาพูตอนเปิด ถึงราคาพูณปัจจุบัน บ่งบอกว่าลูกเกมของคู่นี้จะเป็นลูกเกมที่เปิด มีลุ้นประตูจากทั้งเบซิกตัสและอัตยาสปอร์ทั้งสองฝั่ง เมื่อมาดูราคาสูงเต็มเวลาประกอบ เปิดมาที่ราคา สอง ลูกครึ่งควบสาม จ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์สาม ให้ฝั่งสูง จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ให้ฝั่งต่ำ จากนั้นราคาไหลไหลที่ สอง ลูกครึ่งควบสามเหมือนเดิม แต่มีการจ่ายน้ำฝั่งสูงจาก หนึ่งจุดศูนย์สาม เหลือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เป็นการสนับสนุนการมีสกอร์ในคู่นี้เป็นอย่างดี ดังนั้นคู่นี้เรื่องสกอร์ไม่มีปัญหานะครับ วันนี้ สกอร์สูงครึ่งแรกเบซิกตัสเลือกเล่นราคาหนึ่งลูกลงมา ถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ